สวัสดีครับก็กลับมาพบกับวิดีโอนะครับที่จะมาแนะนำทิปและก็เทคนิคการใช้งานคอมพิวเตอร์ในชีวิตประจำวันกันนะครับ ซึ่งทางช่องของเราก็จะได้นำบทวิดีโอสั้นๆเกี่ยวกับการใช้งานคอมพิวเตอร์มาฝากท่านเป็นประจำสำหรับวันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการเลื่อนรูปนะครับ หรือการเลื่อนภาพนะครับใน WORD ทำยังไงนะครับ เผื่อ บางท่านที่ใช้งานใหม่นะครับ อาจจะยังทำไม่เป็นนะครับ ก็มาลอง ดูวิธีทำกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับท่านก็ต้องแทรกรูปภาพเข้ามาก่อนนะครับ การแทรกรูปภาพนะครับเวลาท่านจะแทรกเข้ามานะครับ ท่านต้องวาง cursor หรือตรงที่เป็นขีดๆตรงนี้นะครับ ไว้ตรงในส่วนที่เราต้องการจะแทรกเข้ามาก่อนนะครับ ท่านจะแทรกตรงไหนนะครับ ท่านก็ enter ลงมานะครับ เสร็จแล้วท่านก็คลิกนะครับนะคลิกอยากให้ แทรกภาพลงตรงไหนนะครับ เสร็จแล้วก็ไปที่เมนูแทรกนะครับ เมนูแทรก แล้วก็ไปเลือกตรงรูปภาพนะครับ มันก็จะมีรูปภาพให้แทรกนะครับ จากอุปกรณ์นี้ก็คือจากเครื่องของเรานะครับนะจาก ในคลังนะครับ หรือจากรูปภาพออนไลน์นะครับ ท่านก็สามารถที่จะเลือกได้นะครับ ผมจะเลือกแทรกจากอุปกรณ์นี้นะครับนะคลิกเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปหาภาพนะครับที่เราต้องการจะแทรกเข้ามานะครับนะ การแทรกอาจจะแทรกทีละภาพหรือหลายๆภาพก็ได้นะครับนะเช่นผมจะแทรกทุกภาพนี้นะครับ แล้วก็เลือกภาพนี้อีกนะครับ ก็กดปุ่มชิปค้างไว้นะครับนะปุ่มชิปที่คีย์บอร์ดค้างไว้นะครับ ผมเลือกรูปนี้ด้วยอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ด้วยนะครับ เสร็จแล้วก็กด แทรกนะครับนะพอพอเลือกเสร็จนะครับ ก็ปล่อยปุ่มปุ่มชิปนะครับ แล้วก็กด แทรกนะครับนะ รูปภาพที่เราเลือกไว้ทั้งสี่รูปก็จะมานะครับนะ ทีนี้ในการเลื่อนนะครับนะการเลื่อนรูปภาพเลื่อนยังไงนะครับนะ ถ้าเราคลิกนะครับ แล้วก็กดเลื่อนไปมันจะไม่เลื่อนนะครับ มันจะไม่ไปนะครับ แล้วก็กด ตัวนี้ลากไปนะครับ มันจะไม่ไปนะครับ การเลื่อนลงนะครับนะก็สามารถที่จะเอา เมาส์ไปคลิกตรง ตรงท้ายรูปภาพตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็กด enter นะครับนะ รูปภาพก็จะเลื่อนลงไปอัตโนมัตินะครับ เดี๋ยวนะครับ ผมย่อ ย่อลงนะครับ เนี่ยนะครับ เวลาเรา enter นะครับนะรูปภาพก็จะเลื่อนลงไปอัตโนมัตินะครับ ทีนี้ถ้าเราลบพื้นที่ว่างนะครับนะรูปภาพก็จะขึ้นมานะครับ ตัวนี้ถ้าจะแยกมันออกนะครับ ออกจากกันนะ ก็ คลิกนะครับนะคลิกก่อนนะ แล้วก็ enter ลงไปนะครับนะมันก็จะแยกออกจากกันเองนะครับนะแยกออกจากกันเอง ถ้ามันล้นนะครับนะล้นหน้านะครับมันก็จะดันกันลงไปนะครับนะดันกันลงไปลักษณะนี้นะครับ ถ้าอยากขยับขึ้นก็ ลบช่องว่างนะครับลักษณะนี้นะครับมันก็จะขยับ ได้นะครับ แต่ถ้าเราต้องการที่จะ จัดรูปแบบภาพแบบ ฟรีสไตล์นะครับคือเลื่อนไปได้ทุกส่วนนะครับ ท่านต้องคลิกรูปภาพก่อนนะครับแล้วก็มาเลือกตรง เมนูรูปแบบรูปภาพนะครับแล้วก็ไปเลือกตัวนี้นะครับ ตรงที่มันจะมีคำว่าตัดข้อความอยู่นะครับ ท่านก็เลือกให้มันเป็น เลือกเป็นทะลุผ่านนะครับนะเป็นทะลุผ่าน ตัวนี้ก็เลือกเป็น ตรงนี้ภาพมันจะตัดกับข้อความนะครับเราเลือกมันเป็นทะลุผ่าน ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับเลือกให้มันเป็นทะลุผ่านนะครับ ทีนี้ พอเลือกเสร็จนะครับนะท่านจะสามารถ ลากนะครับนะลาก รูปภาพนะครับนะ ไปได้แล้วนะครับนะจะไปจัดไว้ตรงไหนก็จัดไปนะครับนะ ตรงนี้เหมือนกันนะครับ ตรงนี้มันตัดข้อความนะครับนะมันจะเลื่อนไม่ได้นะครับนะก็ให้เลือกเป็นทะลุผ่านก่อนนะครับ เนี่ย ก็จะเลื่อนได้นะครับนะเลื่อนได้จัดได้นะครับแบบอิสระนะครับ อันนี้ก็เป็นทิปมาฝากสำหรับวันนี้นะครับในเรื่องของการเลื่อนนะครับนะการเลื่อนภาพนะครับใน เอกสาร Word ทำยังไงนะครับนะถ้าอยากเลื่อนแบบอิสระนะครับนะให้คลิกเมาส์ ที่รูปภาพนะครับแล้วก็ให้มาเลือกรูปแบบรูปภาพเป็น ทะลุผ่านนะครับนะทะลุผ่านนะท่านก็จะสามารถที่จะเลื่อน รูปภาพนะครับได้แบบอิสระเลยนะครับ นะ อันนี้ก็เป็นทิปมาฝากสำหรับวันนี้นะครับแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ช่องเรานะครับเพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆแล้วก็ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับก็โปรดกดแชร์ให้เพื่อนๆได้เรียนรู้ไปด้วยกันครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ